ครบ 100 ตอนแล้วครับกับรู้ภาษีใน 1 นาทีฮะมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าหลายคนสงสัยว่าทำไมภาษีมันยากจังวะทำไมไม่เข้าใจทำไมเป็นแบบนี้คลิปนี้ระบายให้ฟังก่อนที่จะปิดซีซั่นไปเรื่องภาษีเนี่ยผมบอกตรงๆก่อนว่ามันเป็นเรื่องยากครับเราจะเข้าใจง่ายขึ้นได้โดยการเลือกทำความเข้าใจเป็นหลักสำคัญในการเรียนรู้เรื่องภาษีนะใครที่บอกว่าภาษีเป็นเรื่องง่ายใครที่บอกว่าภาษีหวานหมูเนี่ยแปลว่าเขาเลือกเรื่องมาแล้วหรือเขาทำความเข้าใจมาแล้วกับอีกอย่างหนึ่งคือเขาโม้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาเป็นคนแบบไหนทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจภาษีได้ง่ายขึ้นคือการเลือกเรื่องที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจมันในชีวิตเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับภาษีอยู่ประมาณ3เรื่องเรื่องแรกคือการมีรายได้จะมีเรื่องของภาษีเงินได้มาเกี่ยวข้องแน่ๆอันที่2ก็คือเรื่องของการใช้จ่ายครับก็จะมีเรื่องของการต้องไปจ่ายแวตไปอะไรพวกนี้ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนทำธุรกิจเนี่ยแวตตรงนี้มันก็คือสิ่งที่คุณต้องไปรับผิดชอบรับภาระแทนผู้ประกอบการที่เขาผลักภาระให้คุณกับอีกอันนึงอาจจะเป็นเรื่องของความมั่งคั่งครับมีทรัพย์สินมรดกการรับให้มีที่ดินสิ่งปลูกสร้างต่างๆซึ่งนั้นสิ่งที่เรารู้ครับเราสำรวจตัวเองก่อนว่าเรามีอะไรแล้วต้องเสียไหมหลักการง่ายที่คนมักเข้าใจผิดอันดับแรกคือคำว่ารายได้คนทุกคนเนี่ยครับมีรายได้ต้องเสียภาษีอันนี้คือพื้นฐานที่อยากให้ทำความเข้าใจก่อนพอคุณรู้ว่าคุณมีรายได้ต้องเสียภาษีเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำการศึกษาต่อคือทำความเข้าใจเรื่องภาษีเงินได้ละว่าคุณเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาเนาะคุณจดบริษัทหรือเปล่าภาษีเงินได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้มีอะไรบ้างการมีรายได้หรือเงินได้เนี่ยถ้าคุณมาก้าวมาอยู่ในส่วนที่มันเป็นคนทำธุรกิจผู้ประกอบการครับมันจะมีภาษีตัวหนึ่งคือภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็จะมาเกี่ยวข้องแล้วว่าถ้ารายได้ของคุณไม่รับสิทธิยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเกิน1.8 ล้านคุณต้องจดแวตให้ถูกต้องเนาะสิ่งที่มันจะวนวนเวียนเวียนอยู่กับคุณครับมันก็จะมีเรื่องพวกนี้อีกพอคุณก้าวสู่โลกธุรกิจมันก็จะมีเรื่องของการจ่ายเงินให้คนอื่นการจ่ายเงินมันก็จะมีเรื่องคำถามการหักหน้าที่จ่ายเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเยอะว่ะมันเริ่มจะไม่เข้าใจแล้วปวดหัวแกกำลังพูดอะไรให้ฉันฟังอยู่ไม่แปลกนะครับเพราะว่า 1 2 3 ที่เล่ามาเนี่ยผมเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งผมก็ต้องรู้ว่ารายได้ผมมีอะไรใช่ป่ะนั้นรายได้ผมมีแค่เงินเดือนผมก็คิดต่อว่าเงินเดือนของผมเนี่ยมันเป็นรายได้ต้องเสียภาษีผมจะต้องเสียภาษีแบบไหนคำนวณยังไงถ้าผมเข้าใจเรื่องนี้ภาษีก็จะง่ายขึ้นเพราะผมก็ไม่ต้องมายุ่งกับฝั่งธุรกิจไม่ต้องไปสนใจเรื่องแวตเพราะเงินเดือนเนี่ยมันเป็นรายได้ยกเว้นแวตแล้วก็ไม่เคยเห็นมนุษย์เงินเดือนคนไหนก็แม่งต้องจดแวตเลยเราก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะหักหน้าที่จ่ายเราไปจ่ายเงินให้ใครเราไม่ต้องหักอยู่แล้วครับน้อยมากที่คุณจะเป็นบุคคลธรรมดาต้องไปหักเขาทุกวันนี้คุณก็ใช้เงินตามปกติคุณก็ไม่เคยหักใครคุณก็ไม่เกี่ยวกับมันพอคุณเลือกเรื่องแบบนี้คุณจะง่ายขึ้นทิปสั้นๆสุดท้ายนะครับประสบการณ์ที่ทำมาถ้าคุณเข้าใจในแก่นแต่ละเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับคุณมันจะไม่ยากเพราะว่าคุณต้องรู้ภาษีแต่ไม่จำเป็นต้องเชี่ยวชาญก็ได้แต่คุณต้องรู้เพื่อเสียภาษีถูกต้องคุณต้องรู้เพื่อป้องกันไม่ให้โทษการไม่เสียภาษีมาทำให้ชีวิตคุณลำบากการเสียภาษีให้ถูกต้องคือการเอารายได้ไปให้กับรัฐทำให้รัฐมีรายได้เขาจะใช้ไม่ใช้ยังไงเนี่ยกระบวนการตรวจสอบเป็นเรื่องสำคัญนะแต่กลับกันครับในมุมตัวคุณถ้าคุณทำไม่ถูกต้องคุณมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงต้องจ่ายภาษีมากกว่าที่ควรจะเป็นนั้นอย่าเพิ่งไปคิดว่าเราจะเสี่ยงภาษียังไงให้น้อยที่สุดนะแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะจัดการตัวเองยังไงให้ดีที่สุดเสียภาษีที่อย่างถูกต้องไม่มีปัญหาย้อนหลังฝากไว้นะครับเป็นคลิปสุดท้ายถ้ามีโอกาสเราจะเจอกันอีกวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ